สวัสดีครับพี่น้องทั้ง YouTube ทั้งเพจนำเด้อ ไปเบิ่ง ทางก่อน
ตอนเฮ็ดก็เฮ็ดของหัว
ไปเบิ่งทางพี่น้อง ทางหมอที่ก้อนกีดก่อน
ยังอีก โอ้ ตาลดก่อน
เอามาแม่ปากกันไปยืนอย่างกูอยู่หัน
มาเนี่ยยืน
โอ้ย
เอาอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ เวลาที่พาไปเบื้องหน้างาน
รถจะมีมันถึงว่ามีได้ยิน
นี่จูงเอาหอดไปหอดหอดหมดได้เลย
เติมสองร้อยแท้คน มีของเงินเติมน้ำมันพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีครับ เอามาให้ยืมซะก่อนแท้
เงินมันคือโอ้โห เกียง
อ๋อมีเหล็กมากก็ดีเว้ย บ่แกะมันถอยตกหลุมนี่แหละครับโจนะ
พวกมึง
ร่วมตัวอีก
โคตรโคตรสูงเว้ย
เอาจอดเถอะ
คือเดี๋ยว
อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ยามมีเงินซื้อกินซื้อกิน
ยามมีซื้อกินจนเบิด
คือขึ้นนอนยามเช้าเงินบ่มี
ยามบ่มีเหงาบัน
คือจะ
ให้ไตหา
เออเขาจัดงานอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยบอกเพื่อนนะแสนเลย
ได้ไงเนี่ย
กูแล้วอยู่ฟาร์มไปเขานะ
โอ้โหเลย
อันเรื่องนี้อันหูย
แล้วบ่หัวแล้วเนาะ เขาจัดงานอย่างเขาสิจัดเขาบอก
พวกกันเปิดพื้นที่มันออกก็มันออกกันที่พวกจังก้าวพวก
โอ้ยบ่แม่นนั่น เรื่องการเมืองนี่มันเนาะ วันนี้นายกบอกอยู่ว่าหน้าบักแสนหน้าบักแสนเลยหน้าบักเกียรติเลย
เฮ็ดบุญเฮือน
เฮ็ดบุญเฮือนแต่ว่า บุญเฮือนเฮือนนี่อยู่หน้า
หน้าเขาเลย
ได้ออกมายังเนาะที่ดีกว่าจะไปทำเจอไปแล้ว
กูเงินพวกนี้มาจะออกมาข่อยกูขึ้นมาอยู่
บ่ที่แรกนี่คนว่าคนจะไปทางพ้นเขาจะไปพูดแบบความขึ้น เออก็เลยว่าเดี๋ยวมาละออกมาก็เลยไปทางพ้นเลยนะ พูดแบบคนเมือง
กูบ่ฮอดเฮียนบ่ไปดอกบ่กูแบบดอกกูสาด
สวยแล้วนี่ละ ใช่ พอดีเราเฮาเอื้อนเฮาแบบให้มัน นี่ว่าคือบ้านของเฮาก็เอื้อนเขาไป แก้เอาแบบ เราไปพูดเลยนะไปเขาหรอก เอาแบบไปรถไถเกียร์รถเขาก็
ก็ถามไปขาตัวว่าวันว่าว่า ก็ จะรถบาทน้อยเดียว
บ่
ห้าแสน
เอาเรียกเขาบ่ห้าแสน
เออ แต่ถ้าเสียเดียวก็ห้าแสนมันจะภาษายังหลาน นี่สองสี่พ่อต้องเงินล้าน
เนี่ย
โอ้พี่ไปได้จะมาเบียดบุตร
จะได้
เออ ต้องทำไหม
ฝากเด้อพี่น้องเอ้ย
ฝากยังล่ะ
เปิดซ่องไหมคุยตามกับบ่หลาย ฝากแซ่ฝากติดตามแม่แน่ทั้งเพจทั้ง YouTube เพจก็เฮ็ดเด้อเพจก็สร้างหั่นละ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ เดี๋ยวไปหาหน้างานที่ไทยเบิ่งอีกนะพี่น้องเด้อ
เกี่ยวออกได้นี่
ครับผมได้มาหอดหน้างานเป็นที่เรียบร้อย
จะมีแม่หนางานเพิ่นก็ได้
สิแม่นตัว โจโจ โจ กลับกล่องตัวได้วะ มันหย่อนเสียงวะ
ได้งานงาน ศูนย์ด้วยบักกันบักห้าวันเอาจับเอา
เอาสุดพี่
เอาดำมา
พี่อดัมพี่ สร้างตื้อ
เอาศูนย์โหลด
เอาศูนย์ตัวเขาว่าเขาเอาศูนย์ตัว
อืม
ใส่กลับกล่องกูได้
ก็จับดำมันมันเอาได้หลายเด้
กูมีกลับกล่องวะ
นี่ สิเด้อวะ โอ้ยอ่า
วัดเบิ่งความยาวพี่น้อง เนี่ยเบิ่งความยาว สองร้อยเมตร อยากย้อนแสงตัวนี้ วัดความยาวเบิ่งมันฮอดไส สองร้อยเมตรก็สิ วัดเบิ่งความกว้างมันสิได้บ่สี่เมตร โอ้ย
แต่เราขางหัวขางแก่ซื้อแม่เนาะ
ฮะ อีกดึงไปอีก นี่สี่เมตร
ที่มีหาที่ไปโรด
ตกบ่ ตกบ่เท่านั้น
เบียร์ได้หรอก เดี๋ยวมือถือ
ก็สิได้อยู่แต่ว่าต้องเอารถเกียร์มาเกียร์ไถขาขางซะก่อน
เขียนตัวว่าหาได้วันว่ากันนะ
เดี๋ยวเสียเจ้าช่วงนี้ล่ะ สองสามมื้อว่าได้เทบ้านพ้นเมืองแล้วค่าฝน ว่าพายุเขาก็เลย หยุดไว้ซะก่อนพี่น้องเฮาก็สิมาเลือกพายุว่าวันนี้มันพายุสิออกมื้ออื่นพายุสิออกสิแม่นบ่
เรือกลางยางเรือกลางแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
จะเป่าด้วยโจ
บ่ดึงหรอกเอาไปโหลดเอาหญ้าไปโหลดบ่ดึงหรอกเอาไปโหลดเพื่อให้มันโหลด เดี๋ยวสิว่าบ่ถึงอีก ร้อยหนึ่ง
กติกามันก็ถึงในกติกามองกัน
เขาดึงกลางมันก็สิจ่อเขาตินี่ดึงเขาสินี่มันยาวออกก็เอาเด็ด
มันถึงมันถึงยากอยู่ไม่ใช่โจเขาแล้วแต่เขาบัตรที่มันจะถึงบัตร
บ่ เขายาวออกเด้นี่มันยาวเด้นี่ มันยืดความยาวเด้นี่ดึงกลางมันสิจ่อเข้ามาตัว
นอกแล้วมันมันมันดึงกลางให้เขา
มันบ่ดึงตายหามันดอก
ก็ไปฟังในรอบมันมันสองฟังแล้ว
จัก
ไปดูเป็นไงวะต้น ไปไปไป
ร้อยนี่ร้อยห้าสิบ ดึงตึงไม่ได้ยิน
ดึงเครื่องขาก็ ถ้าเราไปประเทศใกล้ตัวนี้เนาะ
ทางไปผู้นี้ละสอดออก สอดออกหน้าลงหยอดทางสิได้ไหม
แล้ว
บวกงูนะ
เขาเบียร์ เดี๋ยวเขาเบียร์
อืม อาชีพไผอาชีพมันพี่น้องเอ้ย ไผถนัดมัน ไผเก่งทางไหนก็ไปหาทางนั้น ไผไปทางไหนก็ไปเฮ็ดทางนั้น สังคมบ้านเฮามันเป็นแนวนั้นล่ะ สังคมบ้านเฮามันมักเว้าพื้นกันตัว ผู้นั้นเป็นจังซั่นผู้นี้เป็นจังซี่สังคมทางอีสาน เห็นกันเนี่ยดีแน่บ่ได้พี่น้อง เว้าพื้นกันโลด
ไม่ทัน มาถึงได้สองร้อย
อ่าเนาะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ
จกจะจกให้รถบ่
ฝาก อยู่อยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะ สวัสดีครับ
ได้เอานี่เอา นี่ห้าสิบ